Here we go, making million, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trend.
สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมนะครับ NewMiniBattle เนาะหลังจากที่อัปเดตนะครับปิดปรับปรุงไปนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับผมได้เพชรเนาะลูกเต๋านะครับแล้วก็เป็นหินอวยพรนะครับที่เอาไว้อัพอาวุธยุทธภัณฑ์เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเล่นด่านเมืองท้องฟ้านะครับตามที่จะทำคลิปเนาะที่บอกไว้นะครับว่าจะลงวนๆไปนะครับมือใหม่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้เนาะ แล้วก็หน้าตาที่เปลี่ยนไปนะครับอันนี้มาอยู่ข้างบนเนาะปกติจะอยู่ในกิจกรรมนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่า อะไรอีกที่เปลี่ยนไป หน้าตาภารกิจก็รู้สึก เปลี่ยนไปปะแบบเนี่ยฮะไอ้นี้เป็นพันต้าเนาะหน้าตาของมันก็เปลี่ยนไปนะฮะสวยขึ้นกว่าเดิมนะครับมีอะไรที่เปลี่ยนไปอีกนะครับค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเมืองท้องฟ้าด่านที่3นะครับนี่นะฮะ ก็จะสอนไปแต่ละด่านละด่านแล้วกันนะครับเพื่อนๆพี่น้องที่มาติดตามใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นคลิปนะครับเพราะว่าคลิปมันน่าจะอยู่ล่างๆนะครับด่านนี้จะต้องใช้นวมนะครับปกติจะต้องเล่น3คนเนาะถ้าเป็นเลเวลน้อยนะครับ พาวของเพื่อนๆพี่น้องเนี่ยอาจจะขึ้นช้านะครับ ก็มันจะต้องให้คนนึงอ่ะแบบ รอใช้พาวนะครับ <coughs> ในตอนที่เจอบอสรอบที่2นะครับผม บอสรอบแรกอันนี้นะครับ มันจะมีอาวุธอยู่3นะครับ ถ้าเป็นคาถามันก็จะยืนโจมตีนะครับถ้าเป็นขวานเนี่ยถ้ามันเดินมาหาแล้วสับหน้าใครนะครับ คนนั้นก็จะตายนะครับผมถ้าพลังน้อยเนาะ ถ้าพลังเยอะๆก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองตายนะครับ อันนี้เราก็ ที่ปกตินะครับและเดี๋ยวก็ใช้นวมปิดประตูนะครับด่านนี้ง่ายมากเนาะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับจะเป็นจังหวะที่เราจะต้องใช้นวมนะครับปิดประตูนะครับผม นี่ฮะสังเกตว่ามันดูดแรงมากเลยนะครับ ถ้าไม่ใช้นวมเนี่ยอาจจะถูกดูดตายหมดได้นะครับผมเนาะถ้าเป็นเลเวลน้อยเล่นนะครับ จะต้องให้เพื่อนคนใดคนหนึ่งเนาะเก็บพาวไว้นะครับใช้นวมเนาะไว้ปิดประตูนะครับ แบบนี้นะครับผม ทีนี้เราก็ยิงบอสเต็มที่นะครับไม่ต้องกลัวโดนดูดแล้วนะครับ ง่ายๆเนาะ อัปเดตก็ค่อนข้างนานนะ มีอะไรเปลี่ยนไปอีกหรือเปล่า อันนี้เราใช้นวมมาค่อนข้างที่ จะต้องเดินเยอะนะครับองศามันไม่ถึงนะครับมันยก น้อยนะยกได้น้อยนะครับ เราก็อยู่มุมนี้แหละนะครับตีบอสตัวที่3ไปเลย เดี๋ยวว่าจะลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูแบบว่า ไม่ใช้นวมนะแล้วก็ ไม่ปิดประตูนะครับไม่ปิดประตู จะลองดูว่าจะมีที่หลบไหม เดี๋ยวเราไปลองดูอีกตาหนึ่งนะครับ ผมชอบยิงแรงๆนะ ปกติบางคนก็ยิงเบานะฮะยิงไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่การเล่นของแต่ละคนเลย อัปเดต น่าจะมีด่านอื่นอะไรมาบ้างเนาะโอ้โหตอนนี้คนเขาก็พลัง 3-4 ล้านกันแล้วนะ เลเวลก็ตันอยู่ที่100มันน่าจะมีแบบ150อะไรอย่างนี้มา ก็น่าจะดีนะครับในการอัปเดตครั้งนี้โอ้โหเครื่องประดับรู้สึก drop เยอะขึ้นนะเนี่ยเมืองท้องฟ้าใช่ป่ะเมื่อกี้เต็มเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะลองไม่ปิดประตูดูนะ จะลองไปหาที่หลบดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า ไป โอ้โหตั๋วมีอยู่68ใบนะฮะไม่ต้องห่วง อันนี้เดี๋ยวยิงบอสรอบแรกก่อนเนาะ แล้วก็บอสรอบที่2นะครับ เราจะลองไปหาที่หลบดูดีดูว่าประตูมันจะดูดได้หรือเปล่านะครับ นู่นน่ะเดี๋ยวผมจะบินขึ้นไปบนหอคอยนู่นแหละนะครับ เนี่ยครับถ้าเราเดินมาตกแบบ มันจะมีคึกคึกอยู่อ่ะนะฮะจะมีหลุมหลุมอยู่เนี่ย เราก็จะสามารถเอียงตัวเองนะครับ ยิงบอสได้เอ้าเลยนะครับ เอาไม่ถึงเฉยอ๋อยกแค่ไอ้นี่เอง เอาใหม่นะฮะ โถ นี่ฮะถ้ามันใช้คาถามันจะวอบแวบวอบแวบแบบนี้นะฮะ ถ้ามันใช้ธนูก็จะยืนอยู่ที่เดิมแล้วก็ยิงมานะครับ ถ้ามันใช้ขวานมันจะเดินมานะครับเนาะ อันนี้เดี๋ยวมันดูดแรงมากเลยเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเราจะหลบการดูดของมันได้หรือเปล่าจะลองบินขึ้นไปข้างบนนู้นมันจะได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้ามันได้นะครับก็เอา step นี้ไปใช้แล้วกันถ้าหากว่า แต่ผมว่าใช้นวมจะดีกว่าเลยครับ จะบินขึ้นไปประมาณสัก ตอนนี้อยู่ที่5 6 7 8 9ใช่ไหม ไม่น่าได้นะครับ เดาผิดไปหน่อยว่ะได้อยู่นะฮะดูดิว่ามันจะดูดเราได้หรือเปล่า เราจะไหลลงหรือเปล่า อุ้ยไม่ไหลนะฮะโดนฆ่าเลย <laughs> ไอ้ตายเถอะ อ๋อก็ถือว่าเราถึงประตูแล้วนะครับเราจะถูกสายฟ้าเนี่ยผ่าลงมานะครับ โอเคก็แสดงว่าไม่ได้นะฮะยังไงก็ต้องใช้นวมปิดเนาะ นึกว่าจะมีที่บั๊กที่อะไรสักหน่อยนึงนะครับไม่มีเลยเหรอโอ้โห เล่นมาตั้งนานก็เพิ่งจะลองนะครับผม โอเคนะครับด่านอื่นค่อยว่ากันแล้วกันเนาะนะครับ ช่วงนี้ก็อัปเดตเกมมาเดี๋ยวขอไปเล่นไปทำอะไรก่อนนะครับมันไม่เห็นมีอะไรเลยว่านะฮะในรูนก็ไม่มี ระบบที่ยังไม่เปิดก็เดี๋ยวนะ เอ้ยระบบที่ยังไม่เปิดหายว่ะ พลอยลำลึกไปอยู่ข้างบนนู่นแล้วนั่น อันนี้คืออะไรเนี่ยอันเล็กๆซ้ายสุดเห็นไหมครับมันจะมีตรงซ้ายสุดเนี่ย มันย้ายเอาพลอยลำลึกขึ้นไปอยู่ข้างบนแทนนะครับแล้วก็ ความจริงมันจะมีอีกอันนึงอ่ะที่มันจะตั้งอยู่ตรงกลางๆตรงเนี้ยมันจะเป็น อะไรสักอย่างอ่ะ ที่มันยังไม่เปิดระบบให้อ่ะ มันเอาออกไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนี่ครับเมืองที่ไอ้ด่านที่ยังไม่เปิดก็คือล่างสุดเห็นไหมครับ อันนี้เราเข้ามาที่จัดทีมเดินทางไกลเนาะ ด่านล่างสุดแล้วก็เดี๋ยวดูในอันนี้ประลองเนี่ยประลองก็ยังเหลืออีก2ด่านนะที่ยังไม่เปิดนะ เพราะฉะนั้นน่าจะมีการอัปเดตมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูจัดทีมเดินทางไกลได้มีอะไรเปลี่ยนไปไหม ก็เท่าเดิมนะครับ เมืองท้องฟ้าไปสุดๆก่อน เมืองท้องฟ้าก็ยังเท่าเดิมอยู่เหมือนเดิมนะครับโอเคเนาะก็อัปเดตอะไรมาไม่เยอะนะครับ ไม่เห็นมีอะไรแปลกใหม่เลย โอเคนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตาม กลุ่ม NewMiniBattle Thai ของเราด้วยนะฮะกลุ่มนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 กลุ่มนะ ระวังไปเข้ากลุ่มของ GM นะครับแล้วไปเผลอโพสต์ ID นี่อาจจะโดนแบนได้นะครับผมแล้วก็จะมีเพจ GM ที่ติดต่อ GM โดยตรงนะครับเวลาเกิดปัญหาเนาะกับระบบเกมของเรานะฮะเราก็ติดต่อเขาไปได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ